สวัสดีค่ะ อู่ไพเลิศการช่าง วันนี้เราจะมารีวิวรถเกี่ยวข้าวนวดคอรวงเก่าญี่ปุ่นเช็คพร้อมใช้ Yanmar GC453 เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบเทอร์โบ 53 แรงม้า 2,000 ซีซี ถังน้ำมันจุ 50 ลิตร ตัวรถหนัก 2.8 ตัน หัวเกี่ยวกว้าง 1.5 เมตร ความจุถังอุ้มข้าว 1,300 ลิตร ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิก ควบคุมการเลี้ยวด้วยพวงมาลัย สามารถเลี้ยวสลับล้อได้ มีระบบมอนโรเอียงตัวซ้ายขวาขึ้นลง ระบบปรับความสะอาดตู้นวดทั้งพัดลมและตะแกรง พร้อมระบบปรับความเร็วหัวเกี่ยวสำหรับดูดข้าวล้ม
ความสูงต้นข้าวที่เหมาะสม 40-160 เซนติเมตร สามารถเกี่ยวข้าวล้มที่ไม่จมน้ำได้ มีระบบย่อยฟางละเอียดและปล่อยฟางยาว ท่อปล่อยข้าวขึ้นลงอัตโนมัติ แทร็กยางสามารถใช้ร่วมกับรถในไทยได้ เช็คพร้อมใช้
ระบบมอนโล
จัดส่งฟรีทั่วประเทศ พร้อมแปลภาษาไทยระบบในตัวรถให้
เอียงตัวซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ ไฟติดครบนะครับ ไฟท่อไฟหน้า ไฟส่องคอรวง ยกตัวขึ้น นี้ลง โอเค อันนี้แขนคุมรวงข้าว ใช้งานได้นะครับปกติ แขนปรับคอรวง ตัวสับฟาง ปึ๊บ สับฟาง ฟางยาว สับ ฟางยาว ข้อข้าว นี้เป็นรีโมทนะครับท่อ ออโต้กลับได้นะครับ โอเค ครบ พร้อมส่ง ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติด ปึ๊บ เอานี่ขึ้น เอาสายพานออกเส้นหนึ่ง ง้างออก แล้วก็ เอาตะแกรงออกได้เลยไม่มีล็อก แค่นั้นแหละแล้วข้างในเราก็ล้างเป่าลม โอเคใส่ อ้าวเทส ยอดน้ำมัน นี่นะครับ ออกแล้ว หยดละโอเค มาด้านข้าง เปียกแล้ว ข้างหลังนี่นะครับ เปียกนะครับโอเค อันนี้ออกนะครับ โซ่ใหญ่ โซ่ใหญ่มันฉีดด้านหลังเนาะ โอเค อ๋อ ดูเม็ดนะครับว่าแตกไหม เม็ดไม่แตกนะครับ
อู่ไพเลิศการช่างมีอะไหล่จำหน่ายจัดส่งได้ทั่วประเทศ
ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าที่ไพเลิศการช่างได้เลยค่ะ อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ติดถนนใหญ่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลอู่ทอง สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร 0816510300
มีอะไหล่สำรองแถมให้ เช่นเขี้ยวพลาสติก ใบมีด ข้อต่อโซ่ลำเลียงทุกขนาด และอย่าลืมกดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ